ตรียมตัว เตรียมหัวใจ เตรียมเสียง แฟนคลับเตรียมป้ายไฟชาร์จไฟพร้อมมาแล้ว น้องฮั่นเดอะสตาร์ และน้องพีทภัทรศยานะครับ น้องฮั่นเดอะสตาร์นะครับวันนี้มาในชุด สวยงามมากนะครับขอบคุณ 20 Second นะครับ น้องพีคขอบคุณนะร้านเสื้อห้องเสื้อสุดานะครับ เสียงกรี๊ดไปพระคุณขาไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไปไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดแฟนคลับฮั่นอย่าหยุด สวยงามมากนะครับเดี๋ยวนางแบบนายแบบทุกท่านจะมารวมตัวกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แค่ช่วงแรกของแฟชั่นอีสานนิสต้านะฮะ น่ารักมากนะครับเสียงกรี๊ดมาครับแฟนคลับฮั่นและพีคครับ เอาให้เจ็บคอกันไปข้างหนึ่งเลยครับวันนี้ สวยงามมากนะครับค่ะน้องพีคน่ารักมากเลย น้องฮั่นก็หล่อเหมือนพี่ตอนหนุ่มๆเลย เขาว่ากันว่าผมไม่รู้เขาว่ากันนะ เอาละครับ เดี๋ยวสุดยอดนางแบบนายแบบทุกท่านจะมารวมตัวกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ